ผมหัวขาว Free Fire แต่ว่าวันนี้ไม่ได้เล่น Free Fire มาเล่นเกม Minecraft นั่นเอง แต่ แป๊บหนึ่งทุกคน ผมเปลี่ยนตัวละครแป๊บ ซึ่งไอ้เจ้า Minecraft ตัวเนี้ยมันเหมือน Minecraft จริงมากเลยครับทุกคน ถามว่าเหมือนยังไงน่ะเหรอ แป๊บหนึ่งจะเปลี่ยนชุดแป๊บ อืมแล้วก็นี้ นะครับทุกคน มันจะเหมือนจริงมาก อืม ขนาดเปลี่ยน skin ยังเหมือนอะ ต้อง reset เกม โอเคได้แล้ว ไป map ที่ผมจะใช้เล่นแบบไหนวะ เอ้า ผมลืม ลืมเลย โอเค ไม่ต้องปรับ ก็ผมลืมแมปว่ะ ผมก็ลืมเหมือนกันว่ามัน ใช้ยังไง ไปเข้าเลย แต่ทุกคนจะได้รู้แน่ว่ามันเป็นยังไง เกิดที่ไหนวะเนี่ย โอ้โห เป็นเปรต เออเออเออไป เออ อ๋อใช่ผมลืมบอกมันมีสตองโฮด้วย แต่ว่า มันมีไอเนี่ยที่มันสตองโฮ ลูกแก้วอันนี้ก็มีแต่ว่า มันไม่มีไอเนี่ยให้อะ เขาเรียกว่าอะไรวะ เออมันมีไอ้นี้แล้วก็มีไอ้ลูกแก้วเนี่ยทุกคน เนี่ยตรงที่ผมเอามาที่มันมีหกสิบสี่อันอะ ซึ่งผม เอามาแล้ว แล้วเดี๋ยวผมเอาไอ้อันนี้มาให้ดู เมื่อวานผมลองเล่นไปแล้วนะแต่ว่า มันทำไม่ได้อะ มันวางลูกแก้วแล้วอะ หรือว่าเป็นที่ผมวางผิดก็ไม่รู้ผมก็วางแบบนี้นะทุกคน พอผมวางเสร็จ ก็ เนี่ยมันไม่ติดอะเนี่ยทุกคน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปทำไม โอ้ โอเค ทิ้งแม่งไปเลยนะฮะ ไม่เกี่ยวกับเรา แล้วคือ อืม แวะเต้น อือฮะ โอเคยังไปที่เดิมอยู่ เชื่อไหมทุกคนมันจะอยู่แถวๆหมู่บ้านตลอด เพราะว่าอ่าน เพราะเมื่อวาน ผมลองเล่นแล้วโอ้โห อ๋ออันนี้มันหมู่บ้านล้างนี่ ไงไอ้ลุงแก่ ตะแก่ ถูกแม่งเลย ไม่ให้นอนหรอกอีเวน ไงแกะ อือหือ อืม กำลังแล้วทุกคน บอมแลนด์ด้วยเหรอ โอ้โห เพิ่งรู้นะเนี่ย ไปเลยนะ ไม่ใช่ทุกคน ผม ลืมอย่าง ผมลืมเอาชุดเกราะ เพราะ เพราะผมอยากปรับเป็น survival มาก เดี๋ยวผมก็จะ อืม เป็นเกาะ Netherite ผมจะไม่ enchant อะไรทั้งสิ้น เพราะผม enchant ไม่เจอ อืม ดาบจะ เอามาแค่ดาบก็พอ ส่วนหมวกนี้ทิ้งไป โอเค ผมไว้ข้างบน ผมจะ เข้า ไว้ข้างบน อืม เอาโล่ไปด้วย เผื่อ ไว้นี้ก่อน โอ้ใช่ผมลืม ธนู โทเทม เอามาสักหน่อย อืม ผมเอาอันนี้มาดิ แป๊บนึงนะทุกคน อ๋อมันวางไม่ได้ อืม ผมไม่รู้เหมือนกัน ว่าผมต้องการอะไร เออ อะไรเว้ย ที่ผมต้องการ อ๋อ อ๋อที่เอ็นชาร์จโอเครู้แล้ว โต๊ะเอนชาร์จ นี่ไง สมุด enchant ผมไม่รู้เหมือนกันว่า มัน ใช้อันไหน ผมลืมอ่ะ เออสมัยไอวีมั้ง ไม่รู้อะ อันไหนวะที่มันเป็น ไอ วี หรือ V อย่างเดียวไม่รู้ สมัยห้ามั้ง แป๊บหนึ่งนะทุกคนเอออะไรวะ อันไหนอันไหนอันไหน นี่เอามาก่อน เป๊ะ ตีบวก เฮ้ยนี่ไงได้พอดีเลย เดี๋ยวผมจะตีบวกธนูด้วย อืม อืม ผมไม่รู้เหมือนกันว่า มันจะต้องใช้ที่ตีบวกอันไหน นะ แต่ก่อนผมจะไม่ตีบวกแน่นอน ผมเป็นคนชั่ว อืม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  อันนี้มา มาเลยไม่ได้อะ อืม อืมอืมอืม นี่ไง ลองอันนี้แป๊บ ไม่ได้วะ อืมมันจะได้ไหมหนอ ผมต้องการให้มันแรง ก็อันนี้มา จะใช้ให้ทุกอันเป็น ไอ วี หมด ฮะ นี่นี่อันนี้อันนี้ ฮะ นี่ไง วี มา ถ้าอันนี้ไม่ได้ก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ ไม่ได้หมดเลยทุกคน อืม ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เมื่อไหร่ผมจะหาเจอ นะ อืมลองอันนี้แล้วกัน โอ้ย ไปตีบวกแม่งแหละ ไปเลยดีกว่า ไป สรุปมันไปทางไหน อืมไปทางนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมเจอตังค์เดี๋ยว ผมเคยทำ ยังมุ่งหน้า เออใช่ผมลืมปีกไปเลย เอาไปด้วยดีกว่าเผื่อ ถ้าทุกคนเล่น Minecraft นี้แล้ว แล้วทุกคนรู้ว่าผู้ใช้ผู้อันไหนทุกคน บอกผมด้วย แต่ผมใช้ไม่เป็นอ่ะ มันใช้อันไหนวะ ทุกคน เออ อืมลองเอาอันนี้มาก่อน โอเค เดี๋ยวนะ เจอหมู่บ้าน แล้วผมก็เจอบ้านสโนว์ เฮ้ยผมไม่เคยเจอเลย บ้านสโนว์เนี่ย จะบอก มีไอ้ไอ้กระป๋องเหล็กนั่นด้วย อยู่ไหน เชี่ยอะไรจับตีกันเลย มันได้ยินกูด้วย ไปก็ได้ ลุงเวน เฮ้ยมันมีจะมีหลายหลังมากเลยนะ น่าจะมีอยู่สามมั้ง อืม ไม่ใช่ ทุกคนช่วยบอกด้วยผมจะ หามันเจอไหมหนอ แบบ อ่ะลองนี่ โอเคแสดงว่าอันนี้แหละ ผมว่า จะลองไปใส่ปีกดู อือฮะ ไม่ใช่แหละ อืม สี่นาทีแล้วเหรอ ก็ คลิปนี้ก็น่าจะได้เวลาอันสมควรแล้วนะ ผมขอปิดคลิปฮะ บ๊ายบาย